สวัสดีค่ะพี่ยอดจานยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ไม่
ค่ะพี่ยอด โอ้ลาวพี่ยอดแม้แต้มหนึ่งอีกแล้ว
ครับสวัสดีครับ
แต้มหนึ่งอีกแล้ว เนี่ย หนึ่งแต้มเนาะ
ครับแต้มหนึ่งต้องบนสองล่างหนึ่ง ครับ
ออกศูนย์ออกหนึ่งศูนย์เนาะ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์สามเจ็ดให้ศูนย์ศูนย์เนาะตัวกัน
ครับให้สู้ๆเราไม่สู้
ออกแต้มเดียวหนีหนึ่งแต้ม แล้วก็สี่เจ็ดออกสามเจ็ดเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
หนีหนึ่งแต้มอีกแล้วเลขพี่ยอดไหม
ครับ อืม ครับ รัฐบาลไทยก็ทำมีความมาก็ได้สองสองสามสี่เจ็ดเลยตัดสินใจเอาแต่สี่เจ็ดสามดูสิไอ้สองที่ไม่เอา
อ๋อมีดผ่าหมากมันได้จำได้ว่ามีสามเจ็ดนะ
โอ้ ครับสามเจ็ดสองสาม สองสามสี่เจ็ดนี่แหละผมก็เลยตัดสินใจเอา
สามเจ็ด
สี่เจ็ดสาม ครับ
<laughs> มันก็ไปออกฮานอยวันแรกเลยมีดผ่าหมากกัน
ครับโอ้โหเลยเชื่อเลย
แล้วก็ จ้ะ ก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
แนวทางดูเพื่อชมเพื่อความเพลิดเพลิน เอฟ ซี ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็จะไปตามต่อเรา ตอนเย็นเนาะพี่ยอด
ครับ
ตามเราให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ครับ
พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วใช่ไหมพี่ หาเมจิกก่อนเด้อ
ครับ
เมจิก ใจเย็นนะคะคลิปหนึ่งขอสักสิบนาทีขอเวลาพี่ยอดสิบนาที
ครับ ครับ ครับ
กินข้าวยังพี่กินข้าวกับอะไรที่บ้าน
ไม่เป็นไร ขอข้าวต้มไอ้กระดูกหมูกับไอ้หน่อไม้ครับ
อ๋อ จันยอด
อร่อยดีครับพร้อมหรือยังครับ
เขียนเดี๋ยวเขียนว่าไอชื่อก่อนค่ะ
ครับเออก็พอพูดถึงเวลาผมก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ว่าเวลาเท่าไหร่
<laughs> เวลาหมายถึง
อะไรรู้จะพูดอยู่
เวลาอะไรพี่
แต่เวลาเวลาอาบน้ำมันได้กี่วินาทีนาทีก็ถ้ายังไม่ถึงก็พัก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทางทางโจจะรู้อยู่ค่ะ
ครับ
จะรู้ค่ะ
ครับนั่นแหละถ้ายังไงถ้ายังครับถ้ายังไม่ถึงเวลาก็พาพูดไปเรื่อย
ค่ะลาวพัฒนาวันที่สิบแปดนะคะวันนี้วันที่สิบแปด ตอนเย็นแล้วค่ะ
ๆครับ
หกแปด
ครับ
วันศุกร์เนาะ
ครับมันสุก
เขียนวันด้วยจะได้รู้ว่ามันวันอะไรกันแน่บางทีก็หลงลืมเนาะ
ครับ
ความจำมันก็ไม่ได้ดีทุกอย่างไม่ได้คอมพิวเตอร์
ครับ
<laughs> หัวเราะ โอ้ยได้กินอัน ตอนจะเที่ยงอันนี้มันเที่ยงแล้วเนาะโอ้ยถามพี่ยอดอัดคลิปนี้เที่ยงเนาะค่ะเดี๋ยวก็จะรีบโหลดให้เอฟ
ครับ
ซี บางทีแอดก็ช้าหน่อยเพราะว่าแอดก็
โอ้เที่ยงพอดีเที่ยง
ทำงานส่วนตัวด้วยเนาะค่ะ
ครับ ครับอีก
มาช้าดีกว่าไม่มานะพี่ยอดนะ
ครับอีกสิบนาทีก็จะบ่ายพอดี
โอ้เวลาเร็วแท้ ก็ขออภัยนะครับแต่ละมื้อแต่ละวัน
ครับ
บนวิ่งอะไรค่ะพี่
บนวิ่งหกล่างวิ่งสี่ครับ
บนวิ่งหกนะคะล่างวิ่งสี่เนาะ
ครับ
จ้ะวิ่งรุ่นนะคะ แล้วก็สามตัวมาค่ะ
ครับ สามหนึ่งหก
สามหนึ่งหกจ้ะ
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้าค่ะ
สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดค่ะ
ครับเน้นที่สามหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งห้าครับ
จ้ะแล้วก็สองตัวค่ะ
สองตัวก็หนึ่งห้าหนึ่งหกตัวเน้นครับ
หนึ่งห้านะคะหนึ่งหกนะคะตัวเน้นต่อเลยค่ะ
ครับ ตัวกันเจ็ดเจ็ดหกสี่
เจ็ดเจ็ดหกสี่นะคะ
ครับก็ เอ่อทีนี้มีเอ่อสี่ตัว พิเศษหางเดียวให้หกสามหนึ่งหกครับ
หกสามหนึ่งหกบ่ค่ะ
ครับสี่ตัว
ค่ะมีหก
ครับ
มีสามมีหนึ่งมีหกนะคะสี่ตัวเนาะ
ครับชุดสี่ตัวครับประกอบให้เรียบร้อยแล้วทีนี้สองตัวนี้ให้ไปกลับทุกตัวแล้วก็ให้ซื้อกันบนกันล่างทุกตัวเลยครับ
จ้ะ จ้ะ ให้ซื้อกันบนกันล่างเนาะ
ครับก็ ครับก็มีแค่นั้นเลยก็ให้คุณโจเอ่อ เอ่อตรวจสอบอันนี้
ฮานอยเดี๋ยวนะ
ตรวจสอบอีกที
มีฮานอยให้
ครับ
เอฟ ซี ไหมวันนี้เดี๋ยวเอาฮานอยไปด้วยเนาะ
ครับมีครับมีเรียบร้อยแล้วครับ
ท้ายๆ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขีดเส้นใต้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาฮานอยให้ เอฟ ซี ไปด้วยเผื่อใครที่ชอบเนาะ
เอาพร้อมกันเลยเหรอครับ
ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเอาลาวไปก่อนดูหัวข้อดีๆนะคะลาวพัฒนาเนาะ เน้นที่สามหนึ่งหกนะสองตัวสามหนึ่งหกกับเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็สองตัวเน้นที่หนึ่งห้ากับหนึ่งหกนะพี่ยอดถูกไหม
ครับ ครับถูกต้องครับตัวกันก็
ตัวกันเนาะ เจ็ดเจ็ดกับหกสี่
ตัวกันสามจุดเจ็ดครับ
เลขแนวทางฝันไม่ยังไม่ฝันเหรอคะพี่
ยังเลยครับ
ค่ะ อ่ะ อ่าลาวพัฒนาสิบแปด เดือนเจ็ดคือมื้อแรงนี้เนาะค่ะวันนี้วันศุกร์เนาะ รอบสองทุ่มครึ่งสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีก็ออกแล้วเนาะบนวิ่งหกล่างวิ่งสี่เนาะค่ะสามตัวมีสามหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งห้า
ครับ ครับ
แล้วก็สามเจ็ดเจ็ดตัวเน้นคือสามหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งห้าสองตัวมีหนึ่งห้าหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหกสี่เนาะค่ะแล้วก็เน้นที่หนึ่งห้ากับหนึ่งหกเนาะ แล้วก็สี่ตัวจับให้หกสามหนึ่งหกเนาะเลขบิน
ครับ
ไปวิ่นเอาก็ได้เนาะ
ครับ
อันนี้ของเดิมเนาะเข้าไม่เข้าก็ดูเนาะค่ะบ่เป็นหยัง
ครับ ครับ
เพราะว่ามีเข้ามีหลุดเด้อ เข้าสองงวดติดแล้วเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ งวดที่แล้วเข้าสามศูนย์เนาะค่ะ งวดที่แล้วออกสามศูนย์ตรงๆเนาะ
ครับ
ในทางมีเข้ามีหลุดเด้อ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง งวดก่อนก็เข้าที่หนึ่งเก้าเอ้ยสองศูนย์นะพี่เนาะ ใช่ไหม
ครับ
สองศูนย์หรืออะไรอยู่ไหนแล้วมั้ง
ครับ
อะงวดที่แล้วเข้า
ครับสองสองศูนย์ครับสองศูนย์นั่นแหละครับ
จ้ะ เข้าติดสองงวดเลยเนาะใช่ไหม
ครับ
สองงวดแล้ว
ครับ
แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องกับอาจารย์ยอดเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้นนะคะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเด้อ ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะอ่ะต่อไปเนาะขอเอาฮานอย เอฟ ซี นะ
ครับฮานอยครับมีอยู่ชุดสามนอยนะครับวันที่สิบแปดกคหกแปดนะครับครับ จัดสามตัวเลยนะครับ
เมื่อวานนี่เขาบ่เข้าไหมพี่เมื่อวานมาไหม
ไม่ไม่ไม่เข้าไม่เข้าครับมันเฉียดชิวยางละแต้มครับ
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรเอาไปให้ เอฟ ซี ดูหน่อยฮานอย
ครับ
จันยอด
ครับครับ
เดี๋ยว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 หมึกหมด
ครับ
หาหมึกใหม่กัน
ครับ
จันยอด เซียน บุรีรัมย์ เซียนบุรีรัมย์ ฮานอยนะคะฮานอย
ครับครับพร้อมหรือยังครับ
เดี๋ยวค่ะฮานอย ฮานอยอ่าฮานอยรวมเนาะ ฮานอยมัดรวมเนาะ
ครับฮานอยรวมสามหน่วย ครับมัดรวมเลยแล้วแต่แล้วแต่ที่จะไปซื้อหน่วยไหนก็ได้
อืมฝาก หกแปดแล้วค่ะ อ่า
ครับ
ตัวเลขเด่นมีอะไรบ้างคะพี่วันนี้เลขเด่น
เด่นเด่นวันนี้มีเจ็ดมีศูนย์ครับ
เด่นนะคะ มีเจ็ดมีศูนย์นะคะจ้ะ
ครับ
อ่ะ
อ้าวทีนี้จับคู่สามตัวเนาะ
จ้ะ
เจ็ดสี่แปด
มีเจ็ดสี่แปดค่ะ
สองเจ็ดศูนย์
อ่ะเขียนฝั่งนี้บ้าง สองเจ็ดศูนย์ค่ะ
ห้าศูนย์สาม
ห้า ห้าศูนย์สามค่ะ
สี่สองสอง
สี่สองสองค่ะ
ครับทีนี้สองตัวให้ไปกลับบนและล่างทุกตัวเลยครับ ครับ เจ็ดศูนย์สี่แปด
มีเจ็ดศูนย์มีสี่แปดค่ะ
ศูนย์สามสองสอง
ศูนย์สามสองสองบอกสองสอง
ครับ ครับ ครับสองสองแล้วก็ศูนย์สามแล้วก็สองสองอ่ะตัวเน้นอันนี้เน้นต้องสี่หางเลยนะครับ
จ้ะ จ้ะ
อ่ะทีนี้มีตัวกันอยู่สามหาง สองหกหกศูนย์
มีสองหกบ่ค่ะตัวกันบ่
ครับแล้วก็หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
เจ็ดเจ็ดมีแค่นั้นเลยครับ
เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะอันนี้ตัวกันเนาะค่ะ
ครับ ครับก็ ฮานอยก็มีแค่นี้แหละครับ
จ้ะไอพี่ยอดอวยพรให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภหน่อยค่ะพี่
ครับก็อาจารย์ยอดขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามอาจารย์ยอดแล้วก็ ช่องพารวยนะครับ วันนี้ก็ขออวยพรให้ท่านโชคดีกับฮานอยแล้วก็ลาว เวลาสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีนะครับก็ขอให้ท่าน โชคดีทุกทุกท่านให้รวยๆยกช่องแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเฮฮาพารวยเยอะๆนะครับแล้วก็
ช่องโจพารวย
โอ้ช่องโจพารวยลืมไป พูดผิด
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ พูดผิดได้นะคะไม่ถือสาค่ะ
ครับพูดผิดนะครับ ครับ ครับขอโทษด้วยครับ
ค่ะ
ช่องโจพารวยนะครับแล้วก็ขอให้คุณโจพารวย จบโชคดีในวันนี้แล้วก็คิดสิ่งใดให้ได้ดังใจคิดปรารถนานะครับขอให้ร่ำรวยกันทั่วหน้ายกช่องนะครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบคุณอาจารย์ยอดมากค่ะพี่ยอดค่ะสวัสดีค่ะพี่ยอดค่ะค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับพูดด่วนไปก็เลยลืมผิดไปเรื่อย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะสวัสดีค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะถูกใจกับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยเนี่ยเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันเนาะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์กดแชร์ให้มิโชคมิลาภเนาะค่ะข้ามโขงไปลาวเพื่อนบ้านวันนี้ให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยทุกคนทุกๆท่านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ